เดินชมหาดแหลมเจริญ ตอนเย็นๆครับ บรรยากาศด้านหน้าหาดแหลมเจริญ ก็สิมีนก เป็นนกแก้วครับ นกแก้วมาคอสิเพิ่นเอามาโชว์นะ มีนกแก้วมาคอ บริเวณหาดแหลมเจริญครับ เป็นลานทรายกว้างๆ ตอนเย็นๆคนก็สิ แดดร่มลมตก ประชาชนก็สิมาหลายครับมาพักผ่อน ช่วงเวลา5 โมงนิดๆ พัก ผ่อนเลิกงาน บ่ไกลจากเมืองระยองครับ ถ้าฝนบ่ตกนี่อากาศดี หาดทรายแห่งนี้ช่วงปีใหม่เพิ่นสิจัดงานทุกปีนะครับหาดทรายแห่งนี้ เคาน์ดาวน์เพิ่นสิเวทีใหญ่ๆมาตั้งอยู่แถวนี้ล่ะ ข้างในมันก็สิเป็นร้านอาหารการกินริมชายหาด ริม ต้นสน ซื้อแล้วก็มานั่งกินแถวๆนี้ล่ะครับ เลิกงาน ยามมื้อแลงพากันมานี่ เป็นหาดแหลมเจริญ หาดแหลมเจริญ เขตเมืองระยองครับ ตั้งเวทีใหญ่ๆอยู่นี่แล้วครับ ฉลองเข้าดาว เป็นหาดทรายกว้างๆ อากาศดีครับ รู้สึกว่าน้ำลงครับ ธรรมดาน้ำมันจะขึ้นมาตรงสูงพี้เด้ น้ำลงแฮง เป็นนกแก้วมาคอครับ นกแก้วมาคอเพิ่นเอามาโชว์บิน เอามาขาย ขายพร้อมครับ ขวด อันนี้ก็ซื้อ แล้วก็พอดีถ่ายรูปก็ได้ครับ โอ้ อย่างงามเลย แก้วมาคอตัวละ 6,000 เลยครับ ราคาสูง ระยองมันก็สิมีหลายหาดนะครับ แต่ผู้ใดใกล้หาดใดก็ไปหาดนั่นครับ สิเป็นหาด PMY หาด ทางจากบ้านฉางก็หาดน้ำริน หาด ชื่อมีหลายชื่อครับแต่ละหาด หาดแหลมเจริญนี่ครับ ตอนเย็นๆก็คนก็สิมาปูเสื่อนั่ง มากินข้าวริมชายหาดก็สิเบิ่ง ตะวันตกดินครับ ตะวันก็มิดลงไปแล้วครับขี้ฝ้าหลายเหลียวบ่เห็นตะเว็น